สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ADJ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยน้องเป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อพี่น้อง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนเดียว คนเดียวที่บอสโจรับเป็นลูกสาว เป็นลูกบุญธรรมของเจ้าของวงเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญอีหล่าน้อยมีพื้นเพพื้นฐานของความโอบอ้อมอารีมาแต่ใดแต่ไร บอสโจเองก็มาพาเฮ็ดพาสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้อีหล่าน้อยสามารถดึงศักยภาพอีหล่าน้อยออกมาได้เต็ม 100% โด่งดังขึ้นมาระดับประเทศ ยกวงการหมอลำ ยกระดับวงการหมอลำขึ้นมาสู่ทั่วฟ้าเมืองไทย แล้วบ่พอออกสู่ทั่วโลกได้ ตอนนี้ถือว่าเป็นแชมป์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเดียวคืออุ๋งอิ๋งคือติดอันดับที่ 17 ของโลกนะคะ ตามมาติดๆ คือพ่อโจนะคะ ติดอันดับที่ 21 ของโลก จากเพลงของพ่อก็คือคนเมา เอ้ย ไม่ใช่ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ส่วนของอีหล่าน้อย เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ พี่น้อง ติดอันดับที่ 17 ของโลก ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวและยังครองแชมป์อยู่ ยังบ่มีผู้ใดล้มแชมป์เนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสิ่งที่บอสโจสอนอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องราวของการโอบอ้อมอารีนะคะ การทำงานในวงเพิ่นก็เริ่มที่จะแบ่งปันให้ลูกสาว เพราะว่าอุ๋งอิ๋งคือลูกสาว และพร้อมที่จะเดินหน้าเดินงานไปกับพ่อ พร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้เป็นผู้บริหารในวันข้างหน้า แต่ตอนนี้น้องคือตัวชูวง หรือว่าเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ ซุมื้อนี้ก็จากการเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เฮ็ดให้มีงานยาวไปจนฮอด ตอนนี้ยาวไปฮอดปี 72 แล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่าผู้ใดมาว่าจ้างวงหนึ่งกะสิบ่ได้งานแม่นบ่คะ จะต้องมี ตอนนี้บอสโจก็เลยเปิดวงสองขึ้นมา ก็ได้รับการสนับสนุนจากพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนคือเก่านั่นล่ะนะคะ วงสองก็สิเปิดทำการ คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเปิดทำการแสดงในฤดูกาลหน้า แต่ตอนนี้ก็บอกเลยว่ามีการจับจองได้คิวงาน บอกเลยว่าใกล้จะเต็มแล้วพี่น้องนะคะ ถ้าจ้างวงหนึ่งบ่ได้ก็เอาวงสอง ซึ่งอยู่ในการบริหารงานของบอสโจและอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่านั่นล่ะนะคะพี่น้อง เป็นหยังจั่งค่อยพ่วงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำ เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคือลูกสาว วันข้างหน้าอุ๋งอิ๋งก็จะได้ดูแลทั้งสองวงคือเก่า คำว่าวันข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหน แต่ตอนนี้อีหล่าน้อยคือศูนย์หน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และแน่นอนที่สุดมาเว้าเรื่องราวของความเอื้อเฟื้อ วันนี้นะคะ ยกตัวอย่างวันนี้ลุงแมนปล่อยเพลง อีหล่าน้อยก็มาขอพ่อๆ แม่ๆ FC ให้ดันๆ พี่แมน ลุงแมนเด้อ ให้ได้ติดหนึ่งมาแรงเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เด้อ นั่นเห็นบ่คะ นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยขอกับพ่อๆ แม่ๆ FC ขอพลังเงียบนะคะ ให้กับทุกคนที่ปล่อยเพลง เห็นบ่คะ นี่คือการทำหน้าที่ของความเป็นหัวหน้าวง เป็นบอสน้อยนะคะ นี่คือความเอื้อเฟื้อพี่น้อง และแน่นอนที่สุด บ่ว่าจะเป็นอีหล่าน้อยก็มีการแบ่งปัน บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคอนวอย บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแดนเซอร์ หรืออาจารย์นักดนตรี ครูบาอาจารย์ในเทศกาลต่างๆ อีหล่าน้อยล้วนแล้วแต่สามารถที่จะแบ่งปัน แล้วก็มีความเมตตากับสู่ผู้สู่คน ถือว่าอีหล่าน้อยบ่เคยขาดตกบกพร่องกับครูบาอาจารย์ ก็ให้ความเคารพมาโดยตลอด นี่คือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอื้อเฟื้อกับทุกหน่วยงานทุกแขนงนะคะ เหมาน้ำเหมาในนะคะ อยู่ในวง เพราะว่าสิมีคุณย่านะคะ นายแม่เพิ่นได้ดูแลเรื่องราวของการมีน้ำมีหยังไว้บริการ บางครั้งอีหล่าน้อยก็ไปเหมาให้กับแดนเซอร์ เหมาให้กับผู้นั้นผู้นี้ นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยได้ตอบแทนพระคุณนะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ซอยดันๆ และที่สำคัญถือว่าเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่ง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ได้นำเด้ แม่นบ่คะ เงินทุกบาททุกสตางค์อีหล่าน้อยก็ได้มาจากพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ เวลาออกไปทางนอก หรือแม้ตั้งแต่เห็นชัดๆ วางมื้อวานมื้อก่อนนี่ สิมีหมอแคนผู้หนึ่งเพิ่นมักหมอลำหมอแคน เพิ่นก็มาเป่าแคน เพิ่นก็อาจสิเป็นผู้ที่มีความพิเศษของเพิ่น เพิ่นเป่าแคนอยู่หน้าเวทีอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยก็ให้ทิป เห็นบ่คะ อีหล่าน้อยก็แบ่งปันนะคะ ได้ทิปมือก็ไปแบ่งให้พ่อผู้เพิ่นเป่าแคนนั่นนำ โอ้ย เพิ่นมาเสริมสร้าง สร้างสีสันให้โดยที่บ่ได้บอกกล่าวเลยพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เฮาเห็นนะคะ หาลางเทื่อก็ไปพู้นแหล้ว นำหน้าเซบอกเซเว่น เห็นคนที่เพิ่นลำบงลำบากแหน่ อีหล่าน้อยบอกว่าปล่อยผ่านบ่ได้ ซอยได้นิดซอยได้หน่อยกะจะทำบุญ คันเดินตลาด คันไปพ้อผู้เพิ่นมาร้องเพลง เปิดหมวก คือเจ้าของเคยเปิดหมวกเด้พี่น้อง อีหล่าน้อยมาจากเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เคยไปร้องเพลงนำตลาดนัด อีหล่าน้อยก็บ่เคยลืม บ่เคยลืมตัวตนของเจ้าของ ไปเห็นอยู่ไสก็ไปซอยเพิ่น เอาเงินใส่หมวกให้เพิ่น ฮ้องเพลงซอยเพิ่น นั่นคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือคำว่า อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฐานะเป็นลูกสาวหัวหน้าวง ความเอื้อเฟื้อทุกสิ่งแนวอีหล่าน้อยได้รับการสั่งสอน และแล้วก็เป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจเอื้อเฟื้อมาแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องนะคะ ท่านใดมีความคิดเห็นประการใด คอมเมนต์เข้ามา แสดงความคิดเห็นได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพ็ญนี่แหละนะคะ ฝากติดตามรับชมต่อไปนะคะ แอดเพ็ญเองจะลงคลิปทุกมื้อ ไลฟ์สดทุกวันนะคะพี่น้อง 9 โมงเช้าพ้อกันไลฟ์สดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามารัวๆ นะคะพี่น้อง พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็มีได้รับความกรุณาจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะ เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะ ขอบบุญขอบคุณในความกรุณาของเพิ่น เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปให้กับแอดเพ็ญนะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ